สามีหึงภรรยา แล้วก็คิดว่าภรรยาไปสนิทกับทอม
ใช่
สุดท้ายก็เลยโศกสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมฮะคนที่เสียชีวิตก็คือภรรยาของมือปืนนั่นแหละชื่อว่าคุณพิชยาคุณพิชยาอายุ
ค่ะ
49 ปีครับถูกทางสามีใช้ปืนยิงก็คือพี่บุญหลายเอาปืน 9 มม.ยิงเมียตัวเองนะฮะต่อหน้าทอมคนสนิทก็คือสุนีรัตน์เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมดูในผังจะเห็นเนี่ยนะฮะ นี่คือตอนญาติๆเขามาเจอร่างของคุณพิชยาถูกยิงแล้ว แล้วก็หลังจากเกิดเรื่อง คุณผู้ชมครับตำรวจโพนทรายได้จับกุมตัวนายบุญหลายผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้หลังจากนายบุญหลายเองเนี่ยพยายามจะขับรถกระบะใช่ไหมหลบหนีแต่ตำรวจก็สามารถสกัดจับเอาไว้ได้ก่อนโดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมครับมันจะมีวงจรปิดเดี๋ยวจะได้ไล่เรียงปมวงจรปิดรถกระบะตอนบุญหลายยิงเมียเสร็จต่อหน้าทอมแล้วก็มีการพยายามจะขับหลบหนีแต่สุดท้ายตำรวจเขาไปสกัดมาได้นี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดก่อนที่จะเกิดเหตุคือนายบุญหลายเนี่ยขับรถกระบะคันนี้ไปพร้อมกับลูกชายอายุ 29 ปีเพื่อจะไปตามภรรยาซึ่งไปส่งทางด้านคุณสุนีรัตน์ก็คือทอมสาวที่สนิทกันเนี่ยที่บ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อจะถามว่าเนี่ยไปค้างหนึ่งคืนจะกลับบ้านหรือยังเนี่ยค่ะก็ขับเข้าไปบ้านของคุณสุนีรัตน์
นี่ คือถามว่าทำไมหึงเอาง่ายๆเลยถ้าเรียกภาษาบ้านๆคือเมียไปดูหมอลำกับทอมแล้วผัวก็เลยหวาดระแวงเนี่ยนะคิดว่าจะสนิทกันมากไปหรือไม่แต่สุดท้ายการฆ่าเขายังไงก็ผิดเนี่ยนะฮะแล้วตัวเองก็เสียทั้งเมียแล้วก็เสียทั้งอนาคตกลับมาฮะวงจรปิดไม่ได้มีนัยยะอะไรมากแค่ให้ดูรถว่าตอนที่จะไปตามทวงเมียเนี่ยกลับมาจากทอมแล้วเกิดอะไรล่าสุดเมื่อผัวหมดอนาคตวันนี้โดนคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยเบื้องต้นตอนเช้าตำรวจพาไปชี้จุดที่พี่บุญหลายเนี่ยนะฮะอายุ
ค่ะ ค่ะ
49 ปีได้ยืนคุยกับเมียแล้วให้สาธิตว่าไหนยิงยังไงจริงๆมันจะมีภาพตัดภาพไปตอนทำแผนเลยสิครับ ภาพทำแผนที่บ้านอันนี้คือตอนล็อกตัวเปิดเสียงบรรยากาศขึ้นมาด้วยนะฮะโดยเขาจำลองเหตุการณ์ตอนที่ยิงต่อหน้าทอมบุญหลายได้ทำท่าให้ตำรวจดูว่าใช้มือข้างหนึ่งจับหัวของเมีย
ครับบุญหลาย มีหยังเป็นเหตุจูงใจจังไดลงมือ
นี่ฮะ แล้วหลังจากนั้นใช้มืออีกข้างหนึ่งจ่อปืนยิงเข้าที่หัวนะฮะ โอ้โหทำไมมันเหี้ยมขนาดนี้วะเนี่ย
นี่ค่ะ จุดหน้าบันไดตรงนี้
จิกหัวเมียแล้วเอาปืนยิง2
ค่ะ
นัดซ้อนฮะ นี่เขาให้ตำรวจผู้ชายสาธิตนะครับ นักข่าวพยายามถามบอกพี่นี่เอาจริงแค่เมียไปดูหมอลำกับทอมเนี่ยขนาดนี้เลยเหรอปิดปากเงียบนี่อันนี้มีตอนตำรวจเขาให้สาธิต เดียวกันมันจะมีช่วงตอนนักข่าวถามด้วยใช่ไหมในช่วงนี้แต่ปรากฏว่าบุญหลายไม่ตอบ
ว่ามีเหตุอะไรจูงใจน้อง
ค่ะ
พูดให้พี่ฟังหน่อยมันว่ามีเหตุอะไรจูงใจน้อง พูดให้พี่ฟังหน่อยมันคับแค้นกายใจยังไง ทีนี้อยากฝากขอโทษอะไรไหมบุญหลายขอโทษทางลูกทางญาติทางเมียไหมลูกหนู
ชมครับยังหันมาหน้าระรื่นยิ้มได้ด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับคือผู้ต้องหาไม่ยอมพูดอะไรเลยนะครับ
ตัดภาพไปหลังจากนั้นตำรวจคุมตัวกลับไปที่โรงพักไปสอบปากคำอยู่2 ชั่วโมงโดยเจ้าหน้าที่
ว่ามีเหตุอะไรจูงใจ พูดให้พี่ฟังหน่อยมันคับแค้นกายใจ
อนุญาตให้ทางญาติญาติได้เข้าเยี่ยมเปิดเต็มจอเลยก็ได้นะฮะโดยระหว่างที่ผู้สื่อข่าวอยู่ด้านนอกสังเกตว่าลูกชายของบุญหลายกับพ่อได้คุยกันหลังจากนั้นเหมือนบุญหลายจะร้องไห้ นี่ฮะแล้วก็กอดคอกับลูกเข้าใจว่าคงจะเสียใจที่ยิงภรรยาตัวเองก็เลยกล่าวคำขอโทษลูกนะฮะว่าที่พ่อต้องยิงแม่ ล่าสุดหลังจากสอบปากคำบุญหลายเขาเอาตัวบุญหลายจะไปฝากขังนี่ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่นักข่าวพยายามจะสอบถามบุญหลายเพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนทำแผนจิกหัวเมียมายิงเลยนะฮะฟังเสียงฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไป
เพราะว่าก็คุยกับลูกชายหมดแล้วครับผม
ประโยคสุดท้ายเลยเขาพูดอะไรกับพี่ก่อนที่พี่จะยิงเขาอะครับ
<laughs>
พี่บุญหลายทำไปเพราะหึงหวงใช่ไหมครับ
เพราะว่าพูดกับลูกชายไปหมดแล้ว
เขาเป็น
หรือว่าทำไปเพราะรักพี่
เราหึงหวงที่สาวทอมเข้ามายุ่งใช่ไหมครับพี่บุญหลายหรือว่าเรื่องอะไรครับ
บันไดนะบันไดนะ เราสงสัยมานานแล้วใช่ไหมพี่
เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันจริงไหม
เราระแวงมานานแล้วใช่ไหมครับคบกันมา5-6
<laughs> ครับ
เดือนใช่ไหมพี่
พี่บุญหลายเชื่อไหมครับว่าเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆเขาบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกัน
อยากบอกอะไรญาติญาติไหมครับญาติญาติมารออยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม
จริงๆจะมอบตัวอยู่แล้วไหมครับพี่ หรือว่า
พี่บุญหลายพูดได้นะ
ชมครับทุกคำถามไม่มีคำตอบเนี่ยนะฮะแต่อย่างที่บอกบางช่วงบางตอนยอมรับว่าเครียดครับเนี่ยนะฮะแล้วถามว่าหึงไหมก็พยักหน้านี่ฮะเมียก็ตาย อนาคตก็หมดนะฮะ นี่
ลูกไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เริ่มรู้ตั้งแต่ตอนไหนพี่
พูดกับลูกมาแล้ว
มีอะไรอยากขอโทษแฟนไหมครับ
ฝากถึงสาวทอมไหมฝากถึงทอมคนนั้น
ฝากถึงอะไร
อยากให้ เขามา แสดงความรับผิดชอบกับ ลูกชายผมสองคนนะ
ครับ
ครับ แสดงรับผิดชอบยังไงพี่
อยากให้เราได้ชอบยังไงครับ
เหมือนทำแล้วครอบครัวเราแตกแยกใช่ไหมฮะ
ก็ ใช่ครับถามลูกชายเลย
ครับพี่ขอบคุณครับ
ผู้ชมครับนี่คือตอนที่ทางด้านของบุญหลายกำลังขอให้ทอมมารับผิดชอบและนักข่าวก็ถามขึ้นมาเพราะทำให้ครอบครัวแตกแยกใช่ไหมเขาก็เหมือนจะตอบรับแบบนี้แต่ทั้งหมดต้องให้ความเป็นธรรมทอมด้วยนะฮะไปดูหมอลำกับเมียเขาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นล่าสุดเพื่อความเป็นธรรมกับทอมนีเราไปเจอทางด้านทอมรายนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเราก็ถามทอมนีเพราะตอนที่เขายิงเมียเขาเนี่ยทอมยังอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยปรากฏว่าตัวของพี่ทอมนีเนี่ยแกก็เล่าให้ฟังบอกว่าแกรู้จักกับทางด้านของพี่พิชยาประมาณ6เดือนก็ถามบอกแล้วตอนไปดูหมอลำเนี่ยมันยังไงกันเขาบอกว่าก็คือรู้จักกันตอนไปดูหมอลำเนี่ยแหละ6เดือนแล้วก็คุยเรื่อยกันมาเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยคุณพิชยาเนี่ยมักจะชวนตัวเองไปดูงานหมอลำทุกครั้งบางครั้งก็จะแวะนอนที่บ้านบางครั้งเราก็จะไปนอนที่บ้านพิชยาความสัมพันธ์ขอยืนยันเป็นแค่พี่น้องนะฮะ เราก็เลยถามว่าแล้วที่ผ่านมาถ้าตัดภาพไปที่หน้าสามีเขาหน่อยวันนี้ตอนที่โดนคุมตัวขึ้นรถควบคุมตัวเราก็เลยถามทอมนีบอกว่าพี่แล้วพี่รู้หรือเปล่าว่าเขาเนี่ยมีผัวแล้วปรากฏว่าทางด้านคุณนีก็บอกกับช่อง8ว่ารู้มาโดยตลอดแล้วถามว่าตอนที่เกิดเหตุที่ผัวเขายิงเมียเขาเนี่ยนะฮะในวันที่เกิดเรื่องเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าต้นสายปลายเหตุคนตายต่างหากชวนพี่นีไปดูหมอลำแล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็เพิ่งทราบว่าพี่บุญหลายเห็นบอกว่าขับรถมาใช่ไหม
ไปด้วย
แล้วยังไงต่อ
ก็คือทางด้านพี่บุญหลายแล้วก็คนตายแล้วก็เพื่อนอีกคนขับรถกระบะมารับพี่นีไปดูนักร้องสาวที่อ่างน้ำทวัชชัยที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็ไปดูด้วยกันไม่มีอะไรทุกคน
กำลังจะบอกว่าผัวเขาก็ไปด้วย
ไปด้วยใช่แล้วก็มีความสุขสนุกสนานดีไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเลิกงานทุกคนก็กลับบ้านคืนนั้นน่ะพี่ทอมนียังไปค้างบ้านคุณพิชยาคนตายแล้วก็พี่บุญหลายอยู่เลยนอนรวมกัน
เอ้า ทุกคนก็ต้องรู้ดิถ้าอย่างนั้น
ใช่ก็คือเหมือนเขาบอกเขาเป็นแค่เพื่อนกันเป็นพี่น้องกันแล้วก็ไปนอนรวมกันปรากฏพอรุ่งขึ้นปั๊บทางด้านของคนตายคือคุณพิชยาเนี่ยก็จะไปส่งพี่นีแกบ้านแกอยู่ร้อยเอ็ดก็ขับรถไปส่งตอน 11 โมงแต่ปรากฏว่าพอไปถึงปั๊บระหว่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ว่าพี่บุญหลายโทรมาตามคนตายบอกเมื่อไหร่จะกลับบ้านเมื่อไหร่จะกลับบ้านจนกระทั่งบ่ายสองขับรถกระบะตามกล้องวงจรปิดมาตามเองกับลูกชาย
ครับ แป๊บหนึ่งนะก็ตอนแรกไปนอนอยู่ด้วยกันผัวก็ไปแล้วแยกกันเพราะอะไร
ก็คือเขาจะกลับบ้านนะคะวันที่ไปนอนอยู่บ้านคนตายกับบ้านพี่บุญหลายนี่แหละเพราะว่าดูหมอลำเสร็จ
อ๋อต้องไปส่งน้องทอม่
รุ่งขึ้นใช รุ่งขึ้นคนตายเขาก็เลยขับรถไปส่งพี่ทอมอยู่ที่บ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ผัวก็เลยเอ๊ะทำไมไปส่งทอมนานขนาดนี้
แล้วไม่กลับ ไม่ยอมกลับบ้าน
ผัวก็เลยวงจรปิดครับเมื่อกี้ที่ผัวกับลูกก็เลยขี่รถไปหาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมต้องยิงอะเม
คือเหมือนกับว่าพอขับรถกระบะมาถึงบ้านก็พยายามถามคุณพิชยาผู้ตายว่าจะกลับตอนไหนจะกลับตอนไหนแล้วปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยตอนที่อยู่ตรงบันไดปรากฏว่าคนตายคือคุณพิชยานั่งอยู่ข้างๆพี่ทอมนีเลยนะคะอยู่ๆพี่บุญหลายก็ล้วงปืนออกมาจากย่ามแล้วก็ตามทำแผนคือเอามือจับที่หัวแล้วจ่อยิงระยะเผาขนตอนนั้นน่ะพอคุณพิชยาตายหัวยังลงมาซบที่ไหล่ของพี่นีอยู่เลยค่ะ
อ๋อตายแล้ว
เนี่ยแหละค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่บุญหลายก็จะกลับไปที่รถด้วยความที่มากับลูกชายอายุ 29 ปี
แป๊บนึงลูกก็ต้องเห็นว่าพ่อฆ่าแม่
ลูกชายเห็นแล้วถามพ่อว่าพ่อยิงแม่ทำไม
โอ้ย
แล้วหลังจากนั้นพี่บุญหลายแกก็สะบัดตัวจากลูกทิ้งปืนแล้วก็ขับรถกระบะหลบหนีไปเลย
อ๋อแสดงว่าที่วันนี้ลูกมาแล้วพ่อกอดเหมือนจะร้องไห้ไปขอโทษลูกชายที่โรงพักว่าพ่อฆ่าแม่แต่ที่มันโหดก็คือพี่ยิงเมียแล้วหัวเมียของพี่ก็หันกลับไปซบทอมนีอีก
ใช่ ใช่ค่ะ
เจ้าตัวเองเขาไม่ได้มีสัมพันธ์อะไรเลยนะฮะแล้วมันเป็นอะไรทำไมแค่ก็เคยอยู่ด้วยกัน
ค่ะ อืม
อยู่ๆแค่เมียกลับบ้านช้าต้องยิงหัวสองนัดซ้อน
ค่ะ
เขาขอยืนยันนะฮะพี่นีบอกเราไม่ได้คบชู้เด็ดขาดเราเป็นเพียงแค่พี่น้องไม่รู้เหมือนกันทำไมบุญหลายหึงขนาดนี้ฟังเสียงคุณนีเปิดใจหน่อยฮะ
จ้ะก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง คุยกันตลอดมีอะไรก็ปรึกษากันก่อนเกิดเหตุก็ไปดูหมอลำกันจ้ะไปดูหมอลำก็กลับมาจากดูหมอลำก็ไปนอนที่บ้านคนตาย ไปทั้งหมดนั่น4 คนก็มี FC อีกคนนึงก็แฟนคนตายแล้วก็ คนตายก็มีพี่ ไปนอนที่บ้านคนตายหลังจากนั้นก็นอนกินข้าวกันปกติก็มาส่งกันแฟนของคนตายก็ไปทำงาน ให้คนตายนะมาส่งพี่ที่บ้านรับรู้จ้ะก็เขาก็คุยกันบอกว่าไปส่งพี่นีกี่โมง อ้อก็บอกว่ากินข้าวเสร็จก็จะไปส่งเขาไป เดินไปหาแฟนเขา ก็จับศีรษะของแฟนเขาก็เจาะยิงได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่งนัดที่สองก็ ตกใจตกตะลึงแล้วคนตายก็ล้มลงเกี่ยวข้างพี่ พี่ก็ได้ จับคนตายไว้อยู่มองมาเห็นเขาวิ่ง ลูกชายเขาวิ่งมาจับพ่อไว้แล้วก็เห็นเขาสะบัดอะไรกันพี่ก็ อยู่กับคนตายอยู่ช่วงนั้นอยู่กับคนตายตกใจตกตะลึงอยู่จะบอกว่าให้น้องไปดี ไปอยู่บนสวรรค์ พี่จะหมั่นทำบุญไปหา ใช่ แล้วก็ ไม่ต้องห่วง พี่จะดูแล เจ้าของให้ดีให้น้องไปเกิดอยู่บนสวรรค์ เขาจะอยู่ในใจตลอด
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้คนหนึ่งที่น่าสงสารที่สุดเลยก็คือกลับมาตรงนี้ฮะ นั่นก็คือลูกของฝ่ายหญิงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางด้านลูกของฝ่ายคุณพิชยาเนี่ยเพราะเห็นพ่อยิงแม่แล้วก็เห็นทอมอยู่ในที่เกิดเหตุปรากฏว่าลูกชายเนี่ยก็คือน้องเบิร์ตส่งคลิปตอนที่ทอมไลฟ์สดให้ช่อง8ดู
ค่ะ
เปิดภาพตอนทอมไลฟ์สดเนี่ยฮะเพราะน้องเบิร์ตบอกว่าไม่เชื่อว่าแม่กับทอมนีเนี่ยจะเป็นแค่พี่น้อง
อืม
เพราะทุกครั้งเนี่ยทอมเนี่ยจะอยู่ข้างแม่ตลอดนี่ฮะอันนี้คือตอนทอมกับแม่เขาไลฟ์สดกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยฮะ
ถือว่ามาบ่เอาติบนะคะเวียงละมุนบอกเลยว่ามาบ้านเจ้าของนะคะพี่น้องที่ป้อนเงินมาให้นะคะเป็นรางวัลน้ำใจมาลัยน้ำใจ
โดยเบื้องต้นเนี่ยลูกชายเปิดใจกับเราแล้วก็ยังเอาภาพต่างๆเนี่ยนะฮะมาให้ดูบอกว่าเนี่ยทอมเนี่ยมักจะชวนแม่ไปนู่นไปนี่ลูกชายเลยไม่เชื่อว่าจะเป็นแค่พี่น้องนี่ฮะ
ถือ
มันจะเป็นพี่น้องได้ยังไง มันเป็นดาราใช่ไหมถามถึงทอมทอมมันเป็นเหมือนดาราหรือไงมันเลยตอบเหมือนกับมันเป็นดารา
ค่ะ
ลูกชายนี่โกรธมากเลยนะคือลูกชายบอกสาเหตุที่พ่อต้องยิงแม่ก็เพราะหึงทอม
ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับนะพ่อน้องอันนี้ก็ฟิวขาดเกินไปเพราะการฆ่ากันครั้งนี้ แน่นอนที่สุดตัวของพ่อก็คือในบุญหลายติดคุกไปแล้วส่วนลูกชายบอกเป็นเพราะทอมนั่นแหละที่ทำให้ครอบครัวเรามีปัญหาฟังเสียงน้องผู้ชายบ้างฮะ
ค่ะ
เฟซแม่ครับจะถ่ายรูปคู่กับ
อันนี้ด้วยไหม
กล้วยทอม
อันนี้ด้วยไหม
ฝาก ตามสื่อบอกผู้หญิงคนนี้ว่า ให้มาแสดงความรู้สึกกับลูกชายสองคนเขาหน่อย มึงขอมึงพูดอะไรสักหน่อยก็ได้
คือเมื่อกี้พี่ไปถามเขามาแล้วเขาบอกว่าแค่เป็นแค่เพื่อนกันอันนี้ยืนยันว่าไม่จริงใช่ไหม ทำให้พ่อเขาเครียดหนักถูกไหม
เพื่อ มันเป็นดาราสมันคือตอบว่าเพื่อ ตอบเหมือนดารา
แปลว่าตลอด5 เดือน6 เดือนเนี่ยที่เขาบอกว่าเขารู้จักกันมาเนี่ยชวนไปดูหมอลำตลอดเนี่ยเขาบอกเป็นเพื่อนกันเนี่ยอันนี้ไม่จริงเลยเพราะ พ่อก็เครียดมาตลอด5 เดือน6 เดือนถูกต้องไหมฮะ
มันสพอเครียดตลอด
ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทอมนีเขาด้วยเมื่อเขายืนยันว่าเป็นแค่พี่น้องถูกไหมฮะ
ค่ะ